five Minute Podcast Improve Every Minute Brought to you by
ศรีจันทร์แป้งม่วง Gen ทู คุมมันนาน สิบสอง ชั่วโมง ปกป้องผิวจาก พี เอ็ม สองจุดห้า อัปเกรดเพื่อผู้หญิงทุกลุค
สิ้นสุดการรอคอยกับ Back on Track Planner สมุดจดรุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จาก Mission to the Moon ผมอยากชวนทุกท่านกลับมาจดบันทึกชีวิต เปลี่ยนตัวเองให้กลับมาดีที่สุด ทำสิ่งนี้ไปพร้อมๆกัน Back on Track สู่เส้นทางที่คุณอยากได้ สามารถดูรายละเอียดได้ในเว็บไซต์ของ Mission to the Moon ขอบคุณครับ สวัสดีครับ five minutes นะครับ คุณอยู่กับโรบิน หานุสาหะครับ เรายังอยู่กันที่หนังสือเล่มเดิมนะครับ หนึ่งในกรอบความคิดที่ผมว่าเป็นกรอบความคิดที่มีอิทธิพลกับชีวิตเรามากเนี่ยนะฮะก็คือเรื่องเกี่ยวกับอาหารเนี่ยนะครับ อาหารวัฒนธรรมความเชื่อต่างๆนะฮะเกี่ยวข้องกับน้ำหนักตัวของเราเป็นอย่างมากเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกคุณมีปัญหากับเรื่องการควบคุมอาหารแล้วเนี่ยผมเองก็มีนะฮะต้องบอกอย่างนี้ก่อนไม่ใช่ว่าจะเป็นเอ็กซ์เพรสอะไรนะฮะค่อนข้างจะเป็นอีกข้างหนึ่งด้วยซ้ำก็คือ มีปัญหาเรื่องของการเป็นเป็นคนเอ่อ enjoy eating มากเกินไปนะครับ ผมเคยจำเรื่องหนึ่งที่คุณแม่ผมเล่าให้ฟังได้ว่า เอ่อคุณแม่พูดถึงเพื่อนที่เป็นคนฝรั่งเศสนะครับ บอกว่าตั้งแต่รู้จักกับเพื่อนคนนี้มาเนี่ยนะครับ คุณแม่รู้สึกว่าเขาเนี่ยทานอาหารแบบน้อยมากเลยนะฮะคนฝรั่งเศสนะครับแล้วก็เขาก็หุ่นดีตลอดอายุแค่ไหนก็หุ่นดีนะฮะไม่น้ำหนักเกินนะครับ ก็เลยเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะฮะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เปิดขึ้นมาของบทบทนี้นะครับของหนังสือเล่ม The Frame เนี่ยนะที่เรากำลังคุยกันอยู่เนี่ยนะครับ บทนี้ก็บอกว่า คุณรู้ไหมว่าปริมาณโยเกิร์ตที่เห็นได้ทั่วไปในซูเปอร์มาร์เก็ตของฝรั่งเศสเนี่ยนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัม ส่วนปริมาณโยเกิร์ตที่เห็นได้บ่อยที่สุดในซูเปอร์มาร์เก็ตของสหรัฐอเมริกาเนี่ยคือสองร้อยยี่สิบเจ็ดกรัมนะครับ ปริมาณโยเกิร์ตของคนฝรั่งเศสน้อยกว่าเนี่ย แปลว่าถ้าเกิดคนอเมริกันจะกินโยเกิร์ตเนี่ยนะครับ จะต้องกินสองถ้วยหรือเปล่าเพื่อให้เท่าไซส์ที่อเมริกานะฮะ หรือว่าคนฝรั่งเศสเนี่ยทำไมถึงกินน้อยกว่าคนอเมริกันทำไมถึงเป็นไซส์ที่เกือบครึ่งหนึ่งนะครับ ปัจจัยเรียบง่ายที่สุดแต่มีพลังอย่างมากต่อการตัดสินปริมาณการกินคือขนาดของภาชนะผมทวนอีกทีหนึ่งนะครับปัจจัยที่เรียบง่ายที่สุดแต่มีพลังอย่างมากต่อการตัดสินใจ กินของเราเนี่ยคือ ขนาดของภาชนะครับ ใครที่เคยไปใช้ชีวิตอยู่ที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยจะเคยได้ยินคำหนึ่งที่คนพูดเกือบทุกคนเลยนะฮะบอกว่า ไปร้านเวียดนามอย่างเงี้ยนะฮะสั่งข้าวผัดมาจานเนี่ยกินไงก็กินไม่หมดฮะมันใหญ่มากมันเหมือนข้าวผัดแบบที่เราสั่งแบ่งกันในร้านอาหารจีนที่เมืองไทยเนี่ยเป็นพอชั่นแบบอย่างนั้นนะคือมันพูนนะแต่ว่าอยู่ไปสักพักหนึ่งอะครับไม่นานนะฮะ เดี๋ยวกินหมด เขาเป็นอย่างนี้ทุกคนนะครับคนไทยตัวเล็กเนี่ยก็กินหมดนะฮะ เเพราะฉะนั้นเนี่ย ภาชนะในการใส่อาหารต่อการกินหนึ่งครั้งเนี่ยจึงส่งผลอย่างมากต่ออาหารที่คุณกินเนี่ย ยิ่งหน่วยมาตรฐานของอาหารใหญ่มากแค่ไหน ก็จะยิ่งทำให้กินอาหารมากขึ้นนะครับหมายความว่าชามข้าวใหญ่ทำให้เรากินอาหารมากกว่าชามข้าวเล็กนั่นเองนะครับ อาจจะมีคนสงสัยว่าเอ๊ะ ถ้ารู้ปริมาณความหิวเวลากินชามเล็กก็กินหลายชามกว่าชามใหญ่สุดท้ายแล้วปริมาณก็เท่ากันไม่ใช่เหรออะไรประมาณนี้นะครับหรือว่า ถึงจะบอกว่าชามใหญ่แค่ไหนแต่ถ้ารู้ปริมาณความหิวก็อาจจะเหลือข้าวเอาไว้ สุดท้ายปริมาณก็เท่ากันไม่ใช่เหรอนะฮะ คำตอบคือมันไม่เป็นอย่างนั้นครับ ศาสตราจารย์พอลโรซินนักจิตวิทยาชื่อดังของมหาวิทยาลัยโคลัมเบียนะครับแสดงให้เห็นจากงานวิจัยที่เขาทำกับเพื่อนร่วมงานว่าขนาดของหน่วยมาตรฐานเป็นปัจจัยที่ตัดสินปริมาณการกิน เขาทดลองวางลูกอมทูซี่โรนะครับไว้ที่ล็อบบี้ของบริษัทแห่งหนึ่งเพื่อให้พนักงานหยิบกินง่ายๆในตอนเช้า วันหนึ่งเขาวางลูกอมขนาดเล็กสามกรัมไว้แปดสิบเม็ด อีกวันหนึ่งวางลูกอมขนาดสิบสองกรัมไว้นะครับคือขนาดใหญ่กว่าอันแรกเนี่ยสี่เท่าเนี่ยไว้ยี่สิบเม็ดนะครับหลังจากนั้นก็นับจำนวนลูกอมที่เหลือในแต่ละวัน ถ้าคนเรากินตามความอยากอาหารการวางลูกอมขนาดสามกรัมไว้เนี่ยคนก็ต้องกินลูกอมมากกว่าวันที่วางลูกอมขนาดสิบสองกรัมถึงสี่เท่าถูกไหมครับ เพราะว่ามันเล็กอะมันเล็กกว่าสี่เท่านะครับแต่ผลลัพธ์ออกมาว่า ในวันที่วางลูกอมขนาดสิบสองกรัมคนกินลูกอมในปริมาณมากกว่าอย่างเห็นได้ชัดเจน มีการทดลองแบบเดียวกันที่อพาร์ตเมนต์ราคาแพงในสหรัฐอเมริกานะครับ โดยทีมวิจัยเนี่ยได้วางช็อกโกแลต เอ็ม แอนด์ เอ็ม ไว้ที่ทางเข้าอพาร์ตเมนต์ และวางช้อนไว้ให้ข้างๆเพื่อให้ผู้อาศัยตักช็อกโกแลตได้อย่างสะดวก โดยวันแรกเนี่ยเลือกวางช้อนชาขนาดเล็กวันต่อมาเปลี่ยนเป็นช้อนที่ใหญ่ขึ้นสี่เท่า เมื่อตรวจสอบปริมาณของ เอ็ม แอนด์ เอ็ม ที่เหลือเนี่ยนะครับผลปรากฏว่าในวันที่วางช้อนขนาดใหญ่ไว้เนี่ย ผู้อาศัยในอพาร์ตเมนต์กินช็อกโกแลตเยอะกว่ามากๆเลย ทำไมขนาดของชามจึงเป็นตัวตัดสินปริมาณการกินมากกว่าความอยากกิน นั่นเพราะขนาดของชามทำหน้าที่เป็นกรอบความคิดนั่นเองนะฮะ ชามนี่แหละกรอบความคิดนะครับ คนเรามีแนวโน้มจะตีความปริมาณที่นำเสนอไว้เป็นพื้นฐานว่านี่คือปริมาณเฉลี่ยที่สังคมยอมรับได้หรือว่านี่คือปริมาณเฉลี่ยที่ฉันควรจะกินอะไรแบบนี้เป็นต้นนี่นะครับดังนั้นในกรณีที่ชามใหญ่การเหลืออาหารจะทำให้รู้สึกผิด เราได้รับคำสอนมาด้วยนะว่าอย่ากินอาหารเหลือนะครับในกรณีที่ชามเล็กถ้ากินหลายชามก็จะรู้สึกไม่สบายใจเหมือนกันว่ากินเยอะเกินไปหรือเปล่านะฮะ ไม่มีใครบังคับให้คิดแบบนี้แต่ขนาดของชามตรงหน้าทำหน้าที่เป็นกรอบความคิดและชี้นำให้เราเข้าใจว่านี่คือปริมาณมาตรฐานนะครับ อาจารย์ยูแทอูคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยแห่งชาติโซลเคยแนะนำมาในหนังสือของเขาว่าให้กินอาหารเพียงครึ่งเดียวไม่ว่าจะเป็นอาหารชนิดใดก็ตาม นี่ไม่ใช่วิธีการลดน้ำหนักแบบที่ต้องเลือกกินแต่เป็นการบอกว่าให้กินทุกอย่างแค่ครึ่งเดียว เมื่อนักข่าวถามอาจารย์ว่าผักที่ดีต่อสุขภาพก็ให้กินแค่ครึ่งเดียวเหรอ อาจารย์ตอบไว้แบบนี้นะครับ แน่นอนครับ ยกเว้นน้ำอาหารทุกอย่างต้องลดปริมาณเหลือเพียงครึ่งเดียวคนที่ทำงานในครัวบ่อยครั้งระหว่างล้างจานก็เผลอกินไปโดยไม่รู้ตัวจึงต้องลดลงเหลือครึ่งหนึ่งด้วย ตอนกินอาหารนอกบ้านก็ต้องเหลือไว้ครึ่งหนึ่ง หรือไม่ก็ไม่ต้องสั่งของตัวเองก็ได้ย่างกินส่วนที่เหลือของอีกคนหนึ่งสักช้อนสองช้อนก็เป็นวิธีที่ดีเหมือนกัน คนจำนวนมากเห็นด้วยกับคำแนะนำของอาจารย์ยูแทอูแต่ก็ยังถามคำถามแบบนี้ครับอืมเข้าใจแล้วครับแล้วเราจะกินแค่ครึ่งเดียวได้ยังไง คำตอบที่กรอบความคิดโยนให้นั้นไม่ซับซ้อนครับ ก็ลดขนาดของภาชนะทั้งหมดลงให้เหลือครึ่งหนึ่งสินะครับ ขอบคุณที่ติดตาม five minutes นะครับสวัสดีครับ
five Minute Podcast Improve Every Minute Presented by
ศรีจันทร์แป้งม่วงเจนทู